สวัสดีค่ะ เจอกันซันนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ร้านหมวกกันน็อค Auto 2 Speed จะมารีวิวรุ่นใหม่ของ bilmola ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ เป็นรุ่นใหม่เลย รุ่น replicon นะคะ ตัวนี้วัสดุทำมาจาก Shock Resistant Thermoplastic นะคะ ตัวนี้ในราคาแค่ 2,800 บาท มีเป็นตัวล็อก DD Ring แล้วมีแว่นกันแดดด้วย มีว้าวบลูทูธด้วย แล้วเป็น Emergency ด้วยนะคะ ได้ครบเลยในราคางบแค่ 3,000 เบาๆนะคะ 2,800 ทุกสีราคาเท่ากัน มีแค่ 3 สีเท่านั้น เราจะมาเริ่มจากสีแรกก่อนนะคะ สีแรกนี้จะมีชื่อว่า XG Red นะคะ ตัวนี้จะออกเป็นสีเงา แล้วก็จะออกแบบแดงนิดนึง แล้วก็จะมีแบบดำเทาอะไรประมาณนี้ค่ะ จะไม่แดงทั้งใบเนาะ แต่ชื่อจะมีชื่อว่า XG Red นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาสีที่2นะคะ สีที่2จะมีชื่อว่า XG British Green Gold นะคะ จะเป็นสีด้านค่ะ ตัวนี้จะออกแบบเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็จะมีแบบสีทองนิดหน่อยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีด้านนะคะ มี3สี แต่สีนี้สีเดียวที่จะเป็นสีด้านนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สีที่3จะเป็น XG Green นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเงา มันจะออกแบบสีสะท้อน กลางคืนก็จะเห็นชัดค่ะ ถ้าเป็นสีนี้จะออกแบบเรียกว่าสีมะนาวก็ใช่ค่ะ ก็จะเป็นสีเทาเหมือนสีแดงนะคะ สีมะนาวแล้วมีสีดำแล้วก็มีด้วยสีเทาๆนะคะ ตัวนี้ส่งของเขาดูเหมือนจะมีแบบสปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังอ่ะมันจะ แหลงออกมานิดนึงค่ะ ยังเช่นเคยนะคะ เราจะให้ลูกค้ามาดูด้านในของหมวกกันน็อกนะคะ ด้านในหมวกกันน็อกของเขานวลอ่ะจะเป็นสีเทาๆนะคะ เทาดำเนาะ แล้วก็เป็น DD ring แบบนี้ แล้วก็จะมีแว่นเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตอนนี้เราดูการลงย้อนของเขาก่อน ปกติการลงย้อนของเขาของ bilmola มันจะเป็นแบบชิ้นเดียวเลยใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นตัวที่แบบ2ชิ้นแยกออกได้อะค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ มันจะแยกออกมาได้1ชิ้นชิ้นเล็กนะคะ สำหรับคนที่ใส่แล้วแน่นแบบ อึกอักหน่อยก็จะถอดอันนี้ได้ค่ะ แล้วก็เป็นตุ๊กแกะแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป แต่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะ แล้วก็เป็น emergency นะคะ แล้วก็ข้างในเราจะมาดู แว่นกันแดดนะคะ ก็คือจะเปิดจากด้านหน้านะคะ เหมือนจะมีล็อกเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ มีตรงตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางตัวอาจจะไม่มีกาดจมูกแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีนะคะ แล้วก็แว่นสไลด์มาจาก ด้านข้าง ตรงขอบยางนะคะ เป็นแว่นสีสโมกค่ะ มันจะมีวับบลูทูธด้วยนะคะ วับบลูทูธมีซ้ายกับขวานะคะ ด้านในมันจะปิดแบบผ้ารองรับแบบนี้ไว้ แต่ว่าคนไหนที่จะติดบลูทูธแกะผ้านี้ออกได้เลย แต่ที่อาจจะไม่ลึกมากนะคะ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนเก่าๆก็มันจะเยอะกว่า แต่อันนี้วับบลูทูธได้ประมาณครึ่งเซนนะคะ ไม่ถึง1เซนนะคะ เพราะว่าหมวกกันน็อกรุ่นนี้ไซส์แน่นอยู่แล้วอะค่ะ ไซส์แน่นกว่ารุ่นอื่นๆ แล้วก็นวลจะกระชับกว่ารุ่นอื่นๆค่ะ แล้วก็ใส่แว่นสายตาหรือจะใช้แว่นกันแดดของตัวเองก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าใส่แว่นได้ง่ายค่ะ เขาจะทำนวลบางตรงนี้มาให้หน่อยนะคะ เขาทำมาบางๆนิดนึงเพื่อที่จะเสียขาแว่นง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็จะมาดูช่องลมนะคะ ช่องลมตรงนี้นะคะ เปิดปิดแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนมันจะมีทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะ ก็คือตัวกลางอันใหญ่เลยค่ะ เปิดปิดสไลด์แบบนี้เลย แล้วก็ตัวเล็ก เปิดปิดแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังนะคะ ถ้าไม่สังเกตก็คิดว่าอาจจะเปิดไม่ได้ แต่อันนี้ก็เปิดปิดได้เหมือนกันค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้รู้สึกลมจะออกได้ แต่ออกไม่เยอะนะคะ แต่ว่าลมออกตัวใหญ่ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนสปอยเลอร์ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ รุ่น replicon นะคะ ตัวนี้อยากจะติดกันฝ้าก็ซื้อติดได้กันฝ้าได้เหมือนกันค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ย้ำน้ำหนักอีกทีเนาะ น้ำหนักประมาณ 1,600 กรัม ตามไซส์นะคะ บวกตามไซส์ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อาจจะเพิ่มประมาณ 50 กรัมค่ะ ตัวนี้ มีติดกันฝ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำคัญกว่าก็คือมอก.ไทยนะคะ ได้มาแล้วเหมือนกันค่ะ ได้มอก.มา 2 ตัว ถ้าเป็นของ bilmola ทุกรุ่นอ่ะ ได้ ECE ทุกตัวเลยค่ะ ทุกรุ่นเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ รุ่น replicon รุ่นเดียวกับตัวกันดั้มที่เป็น Limited Edition ผลิตแค่ 2,400 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันเลย เหมือนกับทุกอย่างแค่ลายจะไม่ใช่ Limited Edition ค่ะ คือวัสดุภายใน อุปกรณ์ที่เขาใช้แบบอย่างเช่นชิวหน้า กันโลย่ออะไรต่างๆ เหมือนกันหมดค่ะ แค่ลายจะไม่เหมือนแล้วราคาประหยัดกว่าด้วยนะคะ อยู่ที่ 2,800 บาทเท่านั้น แต่ตัวกาด้านอยู่ที่ 3,500 แต่ตอนนี้หมดไปแล้วนะคะ คนไหนที่ไม่ได้อย่าเสียใจไปเลย มีตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ถูกกว่าไปราคาประหยัดกว่า แล้วก็มีของแทนให้ด้วยนะคะ คนไหนที่สนใจตัวนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อกับร้าน Auto to Speed ได้ที่ Shopee Lazada Line App และ Facebook นะคะ คนไหนที่ ไม่รู้ว่า ชื่อร้านอะไร search ใน Shopee Lazada ได้เลย ก็คือ Auto to Speed นะคะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ ในใต้คลิปนะคะ Auto2Speed ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Auto2Speed ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ